วันนี้มีแสลงมาเล่าให้ฟังดีกว่า
แสลงเกาหลี
ใช่ ก็คือเหมือนเป็นไม่เชิงแสลงหรอกเป็นศัพท์วัยรุ่นมากกว่านะครับ
อืม
ซึ่งศัพท์พวกนี้ภาษาเกาหลีเขาเรียกว่าชินโจอชินนี่แปลว่าใหม่ ชินโจอคือหมายถึงพวกคำศัพท์ที่เกิดใหม่
อ่า
นั่นเองนะ ซึ่งอันนี้เป็นอันที่หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินแหละ เพราะว่าเป็นอันที่อยู่ในเพลงเยอะมากเลย มีเพลงที่เอาคำนี้มามาตั้งเป็นชื่อเพลงมาพูดถึงอะไรกับคำนี้เยอะมาก
อืมต้องถามคนดูเพราะว่าพี่เนี่ยไม่รู้เรื่อง
อ่าหลายคนน่าจะรู้แหละ เพราะว่าในโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่เป็นแฟนคลับวง ก็อต เซเว่น Mamamoo หรือว่า Sistar K-Will อะไรอย่างนี้ น่าจะต้องเคยได้ยินเกี่ยวกับคำนี้
อ่า
คำนี้คือคำว่า 썸 타다 นั่นเอง หรือว่าในเพลงชอบพูดว่า 썸 타
ซอมทา
ใช่ 썸 타 คือ 썸 เนี่ยออกแบบสอเสือ S หนักๆ 썸 แล้วก็ทาเป็นแบบเหมือนแบบเสียงลม 썸
ซอมทา
อ่ะ 썸 타 อ่า 썸 타 เนี่ยก็คือมันมีที่มานะ 썸 ตัวนี้มาจากภาษาอังกฤษนะ คือคำว่า some S O M E some
some something
ใช่ something ถูกเลย คือ 썸 타다 เนี่ย 썸 ตัวนี้มาจากคำว่า something นี่แหละ something คือแบบบางสิ่งบางอย่างถูกไหมแต่ว่าไอ้
อ่า
something ในภาษาเกาหลีเนี่ยคนเกาหลีเขาจะเขียนทับศัพท์เป็น something คือไม่ไม่ไม่
something
th เนี่ยบางทีมันจะออกเป็นซอโซ่ไงสำหรับคนเกาหลีนะ ก็เลยเป็น something อย่างมันจะมีเพลง something ของ Girls Day ก็จะเวลาร้องเขาจะร้องเป็น something
something
ใช่ ซึ่งอันนี้ก็ 썸 ตัวนี้มาจาก something นี่แหละ ส่วนทาดะเนี่ยเป็น verb เป็นภาษาเกาหลีอยู่แล้ว 썸 타다 คือเหมือนกับว่าเป็นอยู่กำลังซอมอยู่อะ
กำลังซอม
กำลังซอมนี่อย่าไปคิดลึกกำลังซอมนี่คือแบบว่ากำลังมี
ยังไง
something อยู่ไอ้มี something นี่คือไม่ไม่ใช่อะไรแบบสิบแปดบวกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เหมือนคล้ายๆกับของไทยป่ะที่บอกว่าแกสองคนนี้มี something อะไรกันป่ะอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืม กำลังมี something ใช่ feel นั้นเลย ก็คือหมายถึงว่าการที่กำลังซอมทาอยู่เนี่ย ก็คือกำลังมีกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอยู่
เป็นกิ๊กกันอยู่
ใช่ยังไม่ถึงกับคบเป็นแฟน คือยังไม่ได้ตกลงกันนะว่าเราเป็นแฟนกัน แต่ว่าเรามี something นั่นแหละก็คือซอมทา
อ่าเหมือนแบบว่าเห็นสองคนนี้เพื่อนสองคนนี้บอกแกแกสองคนนี้ซอมทากันอยู่ป่ะใช่ไหม
ใช่อะไรอย่างนั้นดูเหมือนมันจะซอมทาอยู่นะอะไรอย่างนั้นนั่นเองนะ
<laughs>
ซึ่งเอ่ออย่าไปพูดผิดเป็นซัมเด็ดขาด เพราะคำว่าซัมก็มีแสลงเหมือนกัน แล้วตรงข้ามกับซอมด้วยนะ
อ่ะ
งงไหมคือซอมเนี่ยมาจากภาษาอังกฤษคือ
งง
something แต่ว่าพอเป็นเกาหลีเนี่ยเป็นซอม ซึ่งในเกาหลีก็มีแสลงคำว่าซัมตรงข้ามกันเลยซัมเนี่ยมาจากคำเกาหลีเองครับ คือคำว่าซาอุมซาอุมเนี่ยในภาษาเกาหลีแปลว่าการทะเลาะการต่อสู้ซาอุมพูดเร็วๆก็ย่อเป็นซัมเพราะฉะนั้นมันจะมีความสัมพันธ์ที่ตรงข้ามกัน
ซัมซัม
คือถ้ากำลังซอมทาอยู่เนี่ยเป็นช่วงทุกอย่างเบิกบานอะ
กิ๊กดอกไม้บาน
เออเพิ่งดอกไม้บานคือเพิ่งจะเริ่มมาคบๆกันอย่างเงี้ยก็ดูๆกันไปซัมนี่คือเป็นช่วงทะเลาะกัน
อ่ะ แล้วถ้าเป็นซัม
คือคบหรือยังไม่รู้แหละแต่ความสัมพันธ์ขาลงละทะเลาะกันละอันเนี้ยก็จะเป็นซัมทีนี้ถ้าหากว่าคนที่ซ็อมทาทีเดียวหลายๆคน
โอเค โอเค
คือกิ๊กกับทีเดียวหลายๆคนกิ๊กเยอะใช่ก็มีแสลงอีกนะอันนี้เป็นภาษาเกาหลีครับเรียกว่าอจังควันลีอจังแปลว่าฟาร์มปลาควันลีก็คือแบบดูแลฟาร์มปลาอจังควันลีดูแลฟาร์มปลา
กิ๊กเยอะ ดูแลฟาร์มปลาจ้าเลี้ยงดูทุกคน
ใช่ คือมีฟาร์มปลาอยู่มีฟาร์มปลาอยู่ก็จะมีปลาหลายๆชนิดเนี่ยดูแลปลาทุกตัวคล้ายๆภาษาไทยจับปลาสองมือไง
<laughs> เออ ว่าอะไรนะเอาใหม่ดิ
แต่ของเราหลายมืออะไรนะ
อะไรนะอะไรนะศัพท์
อจังควันลี
อจังควาลีเหมือนภาษาจีนเลยนะ
ใช่ เออคล้ายๆอาจจะฟังคล้ายๆภาษาจีนนะจริงๆอจังควันลีเพราะอจังก็มาจากตัวจีนแหละควันลีก็มาจากตัวจีนใช่นะครับทีนี้ผู้ชายที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์แบบซอมเนี่ยเราก็เรียกว่าซอมนำเพราะว่านำแปลว่าผู้ชายส่วนผู้หญิงที่อยู่ในความสัมพันธ์แบบซอมเราก็เรียกว่าซอมนยอ
เอ ออจังควาลี อืม คือนำกับยอแปลว่าชายหญิง
ใช่นำก็คือผู้ชายนยอคือผู้หญิงนยอเนี่ยมาจากตัวจีนตัวหนีที่แปลว่าผู้หญิงนั่นเองพอเป็นเกาหลีจะเป็นนยอนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนจะคุ้นละถ้าคนที่เป็นแฟนคลับของวงมาม่ามูจะรู้มันมีเพลงชื่อซอมนำซอมนยออืมก็คือผู้ชายผู้หญิงที่กำลังซอมเนี่ยแหละนะ
Peppermint 맛 초콜릿 달콤한 지금 우리 사이
นอกจากนั้นก็ยังมีเพลงอื่นอีกนะซึ่งเป็นเพลงที่ดังแบบดังมากๆดังที่สุดในปีนั้นเลยอ่ะ All Q Chart แบบมหากาพย์มาก
อืม
ก็คือเพลง ซอม ซึ่งชื่อภาษาอังกฤษก็จะเป็น Some ของ Sistar Soyu กับทองกิโกนั่นเอง
โอ้ย
ซึ่งตอนนั้นมันเซตเทรนด์เลยอ่ะว่ากลายเป็นว่าคนอื่นๆก็พยายามที่จะออกเพลงคู่ Easy Listening แบบนี้ออกมาลองไปดูเพลงนี้หลายคนน่าจะจำได้
나만 볼 듯 애매하게 날 대하는 너
ก็คือความหมายของเพลงนี้ครับเขาพูดถึงความสัมพันธ์ที่เขาไม่แน่ใจว่าเอ๊ะแบบตกลงฉันกับเธอเป็นอะไรกันเหมือนจะเป็นคนรักแต่ก็เหมือนไม่ใช่คนรักอะไรเงี้ยคือความสัมพันธ์ที่กำลังมีซอมกันอยู่ตอนเพลงนี้ออกมาเนี่ยยิ่งทำให้แสลงอันเนี้ยมันยิ่งแพร่หลายไปใหญ่เลยแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกเพลงหนึ่งของ
อ่า ดังก็ไปใหญ่เลย
ก็อด เซเว่น อันนี้ชื่อเพลงไม่มีคำว่าซอมนะแต่ว่าตรงท่อนแรปของแจ็คสันหวังเนี่ยซึ่งเป็นขวัญใจสาวๆไทยหลายคนเนี่ยก็แรปตรงเนี้ยในเพลง A ก็มีพูดถึงซอมไว้ด้วยลองไปฟังกัน
썸을 피하지 말고 나와 함께 썸 타 나를 봐 왜 이렇게 수줍.
อ่าได้ยินไหมครับเขาบอกว่าซอมพีฮาจิไมโกนาวาฮัมเกซอมทาคือบอกว่าอย่าเลี่ยงอย่าหนีซอมเลยให้มาซอมกับฉัน
โอ้โห
อย่าคิดลึกนะซอมนี่เหมือนว่าให้มากิ๊กกับฉัน
แบบ อย่าหนี อย่าหนีใจตัวเองเลยมากิ๊กกับฉันดีกว่าอย่างนี้
ใช่อะไรเงี้ยมากิ๊กกันใช่ใช่เพราะเนื้อเพลงนี้มันก็จะเป็นเหมือนแบบพูดกับผู้หญิงในเพลงว่าเหมือนเธออย่าพยายามจะแบบฟอร์มเลยจริงๆแล้วเธอก็ชอบฉันอยู่อะไรเงี้ยคือเนื้อเพลงนี้มีความแบบ self นะเป็นเหมือนกับว่า
อืม อ่าอ่าอ่าเซลเซล
อะไรอย่างท่อนฮุกก็จะบอกว่า ไอ้เรื่องที่พูดกันว่าแบบเธอชอบฉันอ่ะมันมันแบบเขียนอยู่บนหน้าเธอแล้วอะไรเงี้ยเหมือนแบบก็รู้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อื้อหือคนนี้เขาจับปลาเลี้ยงปลาหรือเปล่า
ไม่มั้ง <laughs> ไม่มั้ง
เอออ่าอันนี้ก็เอาไปใช้กันนะคะเป็นแสลง ซอมแง่ดีซัมไม่ดีจำง่ายๆแค่นี้เลยจ้ะ
some ใช่ นั่นเอง